ก็สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อ่ากำลังวิ่งงานอยู่แหละ <laughs> คือแต่แต่ว่าอ่าตัวนี้คือคือคือเนื่องจากว่า ผมก็ขอบอกตามตรงนะครับว่าเงินติดตัวของผมตอนเนี้ยเอ่อถ้าลูกค้าจ่ายห้าร้อยมา ผมมีทอน นะครับผมเพราะเอ่อก็รู้ๆเนาะมันมีทอนได้อยู่แล้วประมาณห้าร้อยแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเอ่อเขามีแบงค์พันนะครับมีแบงค์พันแล้ว มันทั้งเนื้อทั้งตัวถ้าหักลบอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่พออยู่ดีเข้าใจไหมครับ ตอนนี้ก็เลยลองติดต่อ ซี เอส ดูนะครับว่าเออจะแก้ปัญหา เอ่อได้ยังไงถ้าคนขับมันไม่มีจริงๆอะครับผมแต่ว่าไม่อยากยกอะเข้าใจปะครับ คือผมไม่อยากยกจริงๆเพราะว่างานตัวนี้ <laughs> งานตัวนี้มันมันกว่าจะได้แต่ว่าเอ่อระยะทางก็ไกลนะ กว่าจะได้แต่ก็งกงานนะ เพราะผมอยากวิ่งไง อ่าเนี่ยไปรับเกือบหกกิโลนะครับผมแล้วเอ่อที่ไปส่งเนี่ยผมบอกเลยครับมันไม่ใช่พื้นที่เราด้วย ผมไม่รู้ว่าเออไปรับเงินจากลูกค้าสักพันหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วขอไปแลกที่เซเว่นแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแถวนั้นมันจะมีหรือเปล่าผมก็เลยคิดว่าอ่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาลองทำคลิปดูซิว่า ซี เอส เขาจะแก้ปัญหาอย่างนี้ได้ยังไงนะครับถ้าแก้ไม่ได้แล้ว เออเราต้องไปส่งจริงๆผมมีวิธีแล้วกันคือโทรยืมเพื่อนนะครับเข้าใจไหม <laughs> โทรยืมเพื่อนโอเคเลยเออแล้วก็เอ่ออาจจะไปกดเงินแล้วก็จ่ายลูกค้าหรือไม่ก็โอนผ่าน ผ่าน ธนาคารไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับโอเคนะก็จุดเริ่มต้นนะครับก็คือว่า เอ่อครับเอ่อตามที่สั่งนะครับคนขับยินดีในการรับโอนเนี่ยผมผมจะบอกทุกครั้งว่ายินดีเพราะว่าบางทีคือลูกค้าเขาไม่อยากผูกมัดกับบัตรนะครับเพราะว่าไงคือถ้าผูกมัดกับบัตรเอ่อกลัวเด็กหรือว่าอะไรต่างๆนานาแบบมันกดปุ๊บมันจ่ายเลยนะครับแต่บางคนก็คือไม่ได้ตัดบัตรแต่ว่าโอนจ่ายก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะครับผม มีแบงค์พันหาทอนด้วยนะครับผมเอ่อแล้วก็ผมก็บอกไปห้าร้อยได้ไหมครับมีแต่แบงค์พันครับผม นี่คือ เอ่อ ก็คือบางทีอ่ะอันนี้ผมเข้าใจลูกค้าแบบ บางทีคือเขาไม่มีจริงๆอันนี้ผมเข้าใจนะผมเข้าใจแต่ว่า เอ่อ มันมันไม่สมดุลกับตัวสินค้านะครับนี่ตัวสินค้า รวมกันแล้วมันประมาณร้อยร้อยสี่สิบเอ่อร้อยสิบสี่บาทใช่ไหม ผมคำนวณแล้วว่าเออมันมันไม่มีจริงๆครับ <laughs> ผมก็เลยอ่าติดต่อ ซี เอส นะครับแล้วก็รบกวนรอสักครู่นะครับภายใน สองถึงห้า ที แอดมินกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่อ่าตอนนี้นะครับตรวจสอบเนี่ยผมว่า ซี เอส น่าจะโทรหาลูกค้าแหละถ้า ซี เอส ไปโทรหาลูกค้าจริงๆอ่ะ ผมบอกเลยนะครับมันจะมีเอ่ออยู่สองอย่างก็คือลูกค้าจะเคืองๆหน่อยเหมือนโดนบังคับอะเข้าใจไหมครับเอ่อก็มองความคิดของลูกค้าอีกหนึ่งก็คือเหมือนกับโดนบังคับเฮ้ยเป็นคนขับแล้วหาตังค์ทอนไม่ได้แต่มาวิ่งงานทำไมไอ้นี่คือ ในความคิดของผมที่เอ่อมองในแง่ร้ายที่สุดนะครับจะไม่ยกงานให้โดยใช้ความผิดของพี่จะไม่เสียคะแนนครับแล้ว อ้าวพลิกล็อกครับผม ผมไม่มีความผิดใช่ไหมครับ ไม่มีค่ะ ผมกลัวตรง ผมกลัวตรงอะไรแอดมินเข้าใจว่าแบงค์พันไม่มีทอนกันได้ค่ะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยผิด ผิดคาด ไอ้นี่บอก บอก บอกตามตรงนะครับ ว่าผิดคาดมากนะครับ สิ่ง สิ่งที่ เอ่อ คิดไว้ในหัวกับ เอ่อ เรื่อง เรื่องจริงที่ ซี เอส ตอบมาเนี่ย ตอนแรกผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่า เอ่อ จะเป็นการที่ เอ่อ ทำยังไงก็ได้ให้มีตังทอน หรือว่า เอ่อ ซี เอส อาจจะบอกว่า เอ่อ ลอง ลองไปหาที่ทอนดูนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม ผมก็คิดว่าอาจ อาจจะออกไปแนวแนวนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นกฎของเขาหรือเปล่าว่าแบงค์มันเกินอ่ะ มันคือมึง <laughs> คือ คือมันเกินไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คือมันก็น่าจะอย่างนั้นแหละ เอ่อ ทาง เอานี่เลยไม่ต้องถ่ายหน้าจอแล้ว ก็คือว่ามาสรุปง่ายๆนะครับ ที่ เอ่อ ทาง ซี เอส พิมพ์นะครับ ถ้าใครเจออย่างนี้นะครับ แบบว่าลูกค้าเขาพิมพ์แชทมาหรือไม่โทร หรือไม่ก็โทรมาบอกว่า เออ น้องพี่มีแบงค์พัน เอ่อ หาทอนมาด้วยอย่างเงี้ย ลองติดต่อ ซี เอส ดูนะครับ ผมว่าอาจจะเป็นแล้วแต่กรณีกรณีไป เพราะว่ากรณีเนี้ยสินค้ามันอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะพิจารณาตรงนี้ด้วยว่ามันไม่ได้สูงมากนะ มันร้อยกว่าบาท แล้วเรามันหนึ่งพัน แล้วสินค้าร้อยกว่าบาท ถ้าตัดจริงๆก็คือเก้าร้อยกว่าบาทใช่ไหม เออ เรา เราก็ต้องทอนลูกค้าไปเก้าร้อยอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ เออ เนี่ย น่าจะเป็นกรณีว่าสินค้ามันค่อนข้างน้อย สินค้ามันน้อยแล้วก็ ซี เอส ก็เลย เอ่อ ยกเลิกให้โดยไม่มีความผิด โดยไม่ลบคะแนน โดยไม่อะไรเลย ไม่มีความผิดเลยนะ เออ ก็ถือว่าดีนะ ดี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 ไอ้ตรงเนี้ย เพราะว่าคือผมเข้าใจนะครับว่าคนขับบางคนอ่ะ คือเขาไม่มีทอน คือมันไม่มีอ่ะ แบบ สั่ง สั่งห้าสิบบาท จ่ายแบงค์พันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางกรณีอาจจะไม่ผ่าน อาจจะไม่ยกให้ อาจจะเป็นความผิดของคนขับได้นะครับ ถ้าสินค้ามันเลย อย่างเช่นหกร้อยอย่างเงี้ย ใช่ไหม เออ ถ้า ถ้าผมมองอ่ะ ถ้ามันหกร้อย เราทอนแค่สี่ร้อยอย่างเงี้ย เอ่อ สมควรน่าจะ น่าจะ น่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม น่าจะเป็นกรณีแล้วแต่กรณีไปนะครับ ถ้าใครเจอยังไงก็มา เอ่อ บอกกันได้นะครับ ของผมก็ถือว่าได้ โอเค นะครับผม ครับผม ยกเลิกไปแล้วนะ พอใจครับ พอใจ ส่งข้อมูล โอเค นี่ยกเลิกไปแล้วนะครับผม นะ ห้าจุดหกแปด <laughs> ก็คือมัน มันก็ได้ เอ่อ เราไม่ต้องไปวิ่งไกลด้วย แต่ว่าผมไม่ได้มองในจุดนั้นนะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมมองในจุดที่ว่าผมไม่มีทอนจริงๆนะ ผมไม่มีทอนจริง แต่นี่คือมันแค่แค่ เอ่อ ผลพลอยได้นะ ผลพลอยได้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปรับงานกันต่อดีกว่านะครับ เฮ้ย เพราะว่ามัน มันบวกต้องสามบาทไง <laughs> เสียดาย เสียดายบวกละสามบาท อ่า ไปรับไกลแต่ส่งใกล้ไง